เรามาดูกลุ่มลงทุนกลุ่มแรกนะครับ ก็คือสัตว์ประหลาดในมหาสมุทรนะหรือเลเวอาธาน ก็คือเปรียบเสมือนธนาคารแห่งชาติ บริษัทข้ามชาติหรือกองทุน hedge fund ซึ่งมีนโยบายและการตัดสินใจซื้อขายของกลุ่มนี้ ซึ่งทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ ซึ่งทำให้ราคาหลุดออกจากสมดุลมากที่สุด เดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มที่สองกันนะครับ กลุ่มที่สองนะครับก็จะมีเป็นนักลงทุนขนาดกลางนะ อันนี้ดังนักลงทุนเอกชน หรือว่าบริษัทที่ต้องการ hedging หรือธนาคารเอกชน แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะเป็นผู้เล่นรายย่อย เช่น ถ้าเปรียบเป็นนักทุนรายย่อยก็คือโบรกเกอร์ทางการเงินหรือธนาคารขนาดเล็กหรือว่านักทุนรายย่อย เช่นเทรดเดอร์แบบเรานะครับ ก็คือ เราเป็นผู้เล่นตัวเล็กนะที่สุด พยายามจะอยู่รอดให้นานพอที่จะกลายเป็นเทรดเดอร์ Forex รายย่อย ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องมีกำลังซื้อ เมื่อเทียบกับระดับเทรดเดอร์ระดับสูงกว่า ดังนั้นเทรดเดอร์กลุ่มที่ต้องการโบรกเกอร์ Forex หรือธนาคารเพื่อจัดหาเปิดบัญชีเทรด Forex ที่มี leverage ที่และสามารถเข้าถึงตลาดด้วยแพลตฟอร์มการเทรด แต่การลงทุนนี้มันมีความเสี่ยงนะ เปรียบเหมือนที่เราอยู่ในมหาสมุทรเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอคลื่นหรือว่าไปเจออะไรที่ส่งผลกระทบต่อพอร์ตการลงทุนของเรา มีความซับซ้อน แล้วก็อาจสูญเสียเงินอย่างรวดเร็ว แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเข้ามาอยู่ตลาดนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจในการปั้นพอร์ตลงทุนนะครับ ขอให้ตั้งปั้นพอร์ตตั้งแต่ หนึ่งพัน เหรียญไปถึง หนึ่งล้านเหรียญเลยนะครับ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับ บาย